แอบข้างต้นไม้กำลังดีเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กินโรตีกันไหมจ๊ะ ใครอยากกินก็ไปหาซื้อกินแล้วนะจ๊ะ โรตีอร่อยอร่อยจ้า ธรรมดาสิบบาท ใส่ไข่ยี่สิบจ้า มะตะบะ อันละสี่สิบบาทจ้า ลาวายี่สิบห้าบาทจ้า โรตีกรอบก็ยี่สิบห้าบาทจ้า อยากได้แบบไหนสั่งได้เลยนะจ๊ะ จ่ายเงินเองนะจ๊ะ หิวไม่มีอะไรกินพอดีโรตีผ่าน ก็เลยแวะกินโรตีดีกว่า เรียกโรตีจอด จอดหน้าบ้านนี่ จอดหน้าร้าน จอดตรงต้นไม้พอดีเลย น่ากินไหม สองสองสอง ที่สั่งธรรมดาไปห้าใช่ไหม
ใช่
เอาเพิ่มไปอีกสอง เดี๋ยวไปหยิบตังค์ให้ เดี๋ยวหยิบตังค์เพิ่ม ให้เป็นเจ็ดอัน แล้วก็ไอ้นี่สองเนาะ
ธรรมดาเจ็ดอันใช่ป่ะ
อืม ธรรมดาเจ็ดอัน กล้วยสอง อย่างอื่นกินไม่เป็น ไอ้ลาวานี่มันอะไรอ่ะ โอวัลติน
อันไหนเนยครับ
อ๋อ เป็นเนยเหรอ
ไม่ใช่ครับเป็นเนยกันนมครับอันไหนมันไส้กรอบอ่ะเอ้ยอะไรวะ
อ๋อ
ซาลาเปาอ่ะ
อ๋อ นึกว่าลาวา นึกว่าไอ้นี่ ไมโล
ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม เอา เอาลอง ลอง ลอง แบบมันห่อแบบนี้ใช่ไหมลาวา
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราว่าต้องใส่เนยใส่นมข้างใน
อ๋อ แล้วก็พับปิดมันใช่ไหม เอา เอา เอามาลองด้วยอันหนึ่ง
ธรรมดาเจ็ดลาวาหนึ่งใช่ป่ะ
ฮะ
ลาวาหนึ่งธรรมดาเจ็ด
อ่ะลาวาหนึ่งธรรมดาเจ็ดกล้วยสอง อ่ะอ่ะอ่ะไอไอไออันแรกไม่ต้องพูดถึงเพราะอันแรกจ่ายตังค์ไปแล้ว อันใหม่ก็เป็นลาวาหนึ่งกับกับธรรมดาสอง
ครับผม
อ่ะ เป็นอีกสี่สิบห้าบาทใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค รถกำลังมาเพื่อนๆ ใครอยากกินไส้ไหนสั่งเอานะจ๊ะ สั่งมาเราจ่ายตังค์เอง สั่งมาแล้วก็โอนตังมาด้วย แต่เวลาจะกินไปหากินเอาเอง เธอกล้วยงามๆ กล้วยสวยๆ มา มาเนี่ยโรตีจอดอยู่ทางหน้าบ้านเรา รถเสียงดังหน่อย เบื่อข้าว หิว ไม่รู้จะกินอะไรดี กินโรตีเพิ่มความอ้วนแล้วกัน มาค่ะเพื่อนๆ มาเอาตังค์เพิ่ม มาเอาตังค์เพิ่ม เออ ไม่ทันเห็นลาวาเลย แม่ลูกค้ามาเอาผ้าซะก่อน นี่นี่เธอ อันนี้เขาเรียกลาวา มันจะเป็นตั้งไหน อ๋อ ตัดออกมามันก็จะเป็นนมเยิ้ม เนยเยิ้ม อ๋อ นี่เธอแบบนี้เขาเรียกลาวา ไว้น่ากินดีนะเธอ เออ มีแต่อะไรแปลกๆ เห็นไหมเธอ เพื่อนๆคิดว่าเรากินคนเดียวเราจะกินหมดไหม ไม่หมดหรอก สามวัน โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเย็นนี้ลูกชายมา ลูกชายย้ายมาอยู่ด้วยละ มีคนกินด้วยละ เพื่อนๆอยากกินอันไหนเลือกดูนะครับ สั่งเอานะครับ นี่ ลาวา อุ้ยน่ากินนะเธอ เห็นไหม น่ากินไหมเธอ สั่งคนกินคนกินคนเดียวสั่งทั้งหมด กี่สิบอันพอดี ธรรมดาเจ็ดลาวาหนึ่งกล้วยหอมสอง สิบอันพอดี กินให้ผอมกันไปเลย กล้วยกับไข่ ไอ้ น่ากินไหมเธอ เออน่ากินไหมเธอ กินไหมจ๊ะ ใครหิวก็ซื้อเอาเลยนะจ๊ะ ชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนสั่งเอาเลยจ้า นี่ราคาก็มีเธอ ราคา เลือกเอานะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิป โรตีให้นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อน อาบู อาบู อาชาบู อาบูครับ ชาบูครับ ขอบคุณแม่แม่พี่พี่เพื่อนที่ติดตามรับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณครับ